พร้อมไหมคะทุกคน หนึ่งสองสาม อ่าอย่างนั้นเลยน่ารักที่สุดแล้วก็โบกไม้โบกมือนะคะทำตัวให้เด่นๆเนาะ เอาภาพนิ่งก่อน
โอ้ เขาเขาอยากมาอยู่ข้างหน้ากันหมดเลยอ่ะ
เอาภาพนิ่งก่อน
อ่ะโอเค
เอาภาพนิ่งก่อน
เอาด้านนั่งบังแม่ <laughs> แม่บอกด้านนั่งบังแม่
อุ้ย
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวภาพนิ่งก่อน
ภาพนิ่งก่อน
ภาพนิ่ง
เนี่ยเขาถ่าย
<laughs> โอ้โหกลัวหลุดกลัวหลุด
ตอนเขาบีบเราไม่ฟัง อ่ะภาพนิ่งหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ นี่เขาถ่ายไปเนี่ยใครปากหวอบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
หัวใจได้ไหม อ่ะอีกช็อตหนึ่งหัวใจได้ไหมคะ
อ่า
โอเค
วิดีโอ
อ่ะ
อ่ะ
วิดีโอ
พร้อมแล้ว
โอเค
ดังๆกระหึ่มกระหึ่ม
เมื่อกี้ อย่าให้เสียชื่อ แม่แม่น้องอั้นเนาะอ่า
กล้องพร้อมนะกล้องพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวพร้อมกันสามรอบติดๆเลยนะ
อ่า
อันครับอันครับอันครับนะ
<laughs> คน คนถ่ายก็เก่งไปด้วย
อ่ะหนึ่งสองสามอันครับ
อันครั บอันครับอันครั
อันครับ อันครับ
บ
รักไหม
ว้า
เอ
ว
โอเคขอบคุณไรอ
โอ้โห
ัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดหล่อของเรานะคะ
เจอกันทีวันที่
โอ้
โอ้ยคิดถึงแย่เลย
พี่ <laughs> กำลังจะถามว่าเราจะได้เจอกันอีกตอนไหน
วันที่แปดเนี่ยครับ
เบื่อหรือเปล่า
ไม่เบื่อหรอก
เออไม่เบื่อหรอกเนาะ
โอ้
เออ
อบอุ่นมากที่นี่แฟนคลับแน่นตลอด
อย่างนั้น sound check ไหมว่าเรามาวันที่แปดใครเขาจะมากับเราบ้าง
ใครจะมาวันที่แปดบ้างจ๊ะ
ยกมือโอ
โอ้โห
มาเห็นไหมเห็น
้
ทุกคนเลยอ่ะ
ไหมเห็นไหม
ทุกคนมาหมดเลย โอ้โห น่ารักมาก
ไหนวันนี้เนี่ยหน้าเดิมๆเมื่อกี้นะพี่จะบอกให้ฟังพี่จะเปิดเผยความจริงผู้หญิงชุด
ครับ
นักร้อง
อ่า
ใช่
นางเดินออกมา นางทำเป็นแบบว่าอุ้ยพี่ร้องได้ท่อนเดียวอุ้ยเอาดึงมือจริงๆอ่ะนางไปซ้อมเตรียมร้องเพลงแล้ว
เอ
เหรอ
จริง
อ
ไม่ต้องเลย นักร้องสุดหล่อไอ้นักร้องเสียงดีนะคะอ่ะปรบมือให้นักร้องของเราด้วย
ครับ อ่าสาวสุพรรณสาวสุพรรณสาวสุพรรณ
พี่อะไรพี่อะไร
ไม่เฮียงไม่เฮียง
ฮะ
ไม่เฮียง
แม่ทำไมเอียงล่ะคะ ฮะ เฮียงฮอนฮูก
อ่า
อ่าเรียกพี่เฮียงดีกว่าเพราะยังสาวอยู่เลยเนาะ
เนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณทุกๆคนมากๆ
ขอบคุณทุกคนครับผมวันนี้นะฮะก็เอ่อพบกันใหม่ครั้งหน้าวันที่แปดนะครับยังไงพบกันนะครับผมสวัสดีครับ
ขอเสียงดังๆส่งท้ายให้กับไรอันด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
หุย
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
วันนี้แบบมีผู้ชายแบบเอาหงเอาแหวนมา
เราอุ้ยแหวนหัวใจด้วย